ここにいる不幸せな魂に平凡の安らぎを与え、命かける胸の中から溢れ出す一つの願いは。
อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับเกม Vanguard Zero นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ อ่า clan นะครับหรือว่า deck นะครับก่อนเข้าเซิร์ฟเราเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นรีวิวนะครับเอ่อ part ที่สองนะครับหรือว่าเป็นเป็น part สุดท้ายนะครับของของ deck เนาะนะครับนะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์อังกฤษนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณประมาณครับสักเอ่อเก้าโมงนะครับหรือว่าตอนเที่ยงเนาะก็จะมีอัปเดตนะครับในส่วนของ clan แกนบูนะครับนะฮะถึงวันที่สามสิบนะครับเมษายนนะครับ วันนี้คือวันที่ยี่สิบใช่ไหมครับนะฮะก็ถึงวันที่สามสิบเนาะก็เดี๋ยวมีอัปเดตนะครับ clan แกนบูนะครับสำหรับเซิร์ฟอังกฤษเนาะนะครับก็ใครที่รอนะครับก็ก็รอรอกันได้นะครับนะฮะซึ่ง เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับใน clan แกนบูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะนะครับซึ่งถามว่าพี่ครับเอ่อทางเซิร์ฟเวอร์ เจ พี นี่พี่พี่มีไอ้นี่ไหม clan แกนบูไหมคือผมมามีนะครับแต่ว่า deck ผมไม่เต็มนะครับเออจริงๆนะครับสำหรับอันนี้นะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะฮะซึ่งผมมี clan clan แบบไม่ไม่เต็มจริงๆนะ นะครับสำหรับ clan แกนบูเนาะนะครับเนาะนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวก่อนนะครับนะฮะสำหรับส่วนของ clan อ่าส่วนของ deck นะครับที่ที่ยังไม่เข้ามาเนาะนะครับสำหรับบ้านเรานะครับนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนะครับอ่ะวันนี้ก็จะเป็นทีมของแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอรอ ให้มันเด้งเสร็จก่อนนะ นะฮะก็ <laughs> กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่โทรศัพท์ผมเด้งเด้งเสร็จแล้วนะฮะก็ถามว่าพี่ อะไรเด้งเหรอครับข้อความอะ เออนะครับนะฮะก็เรามารีวิวกันก่อนเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มที่ clan ของอ่าคามุยกันกันก่อนดีกว่านะครับก็ก็จะเป็น deck ของสเติร์นบาคูเกอร์นะครับหรือว่าเป็น deck ของที่ต้องใช้ combo นะครับนะฮะสำหรับ clan นี้เนาะเข้าผิดเฉยเลยนะฮะนะฮะก็จะเป็นของสเติร์นบาคูเกอร์นะครับก็มาเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับนะฮะก็ ถามว่าพี่ครับเออ clan นี้นี่มันเหมือน อ่า deck deck นี้นี่มันมันเหมือนของ อะไรหรอนะครับซึ่ง มันเหมือนของพี่ข่ายนะครับนะฮะที่ที่ผมรีวิวไปนะครับในในเอ่อส่วนของ part แรกเนาะนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับแป๊บนึงนะ <laughs> ไม่ค่อยชอบไอ้หน้าหน้าหน้านี้สักสักเท่าไหร่นะนะครับ นะครับ เออ นะครับ ก็นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออ่าน อ่า เดี๋ยวผมขออ่าน skill นี่ให้ฟังก่อนนะครับ นะฮะ เมื่อ เมื่อมีเอ่อตัวนี้นะครับ นะฮะ มาทับ ride นะครับ อ่า เป็น vanguard นะครับ นะฮะ ค้นหาว่า ค้นหาการ์ด อ่า การ์ด การ์ดนี้ อ่า ไหนวะ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาขึ้นนะครับ ค้นหาว่าบาบาคูเกอร์นะครับ นะฮะ ไม่เกินหนึ่งใบเนาะ นะครับ จากกองข้างคุณนะครับ แล้วก็นำขึ้นมือนะครับ จากนั้นนะครับ สลับของการ์ดนะครับ อ่ะทำการ ride ไปก่อนนะฮะ อ่ะ นะครับ ความ อ่า ความสามารถพิเศษของตัวนี้นะครับ นะฮะ อ่ะ ใช้ skill ของ rear guard ก่อนนะฮะ ก็นำนำบาคูเกอร์นะครับ ขึ้นมือนะครับ นะฮะ skill ของตัวนี้นะครับผมนะ ถ้า ถ้าใน soul ของคุณครับ มีการ์ดที่มีชื่อว่าบาว บาวตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เนาะ ยู unit ตัวนี้นะครับ จะ จะได้รับพลัง สองพัน นะครับ แล้วก็เนี่ยมันมีอีก skill หนึ่งนะครับ นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นะครับ นะ ใน turn หน้านะครับผม คันหลัง <laughs> นะฮะ บอกว่าพี่คัน คัน คันหลังก็เกาดิใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็ เอ่อ ท่านผู้ชมครับ คือผมมีเรื่องถามท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ คือ คือช่วงนี้นะครับ คือผมอยากถามท่านผู้ชมว่า คือผมอยาก อยากจะสร้าง ไอ้ ผม ผม อยากจะสร้างกลุ่ม Messenger ครับ นะฮะ ก็ ก็เป็นกลุ่มของเกม Vanguard นั่นแหละนะครับ ก็ แป๊บหนึ่ง เรียงคำพูดผิด แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ผมมีเรื่องอยากจะถามท่านผู้ชมว่า ช่างแม่งเหอะนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ค่อย ค่อยเขียนในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับ นะฮะ พูดยากพูดเย็นเนาะ <laughs> นะครับ นะครับ อ่ะ ride เป็นนี่นะครับ ride เป็นบาคูเกอร์นะครับ skill ของบาคูเกอร์นะครับ ถ้า ถ้ามีบา บาเพนเซอร์นะครับ ใช่ไหมบา บาเพนเซอร์นะครับ ใน soul ของคุณนะครับ unit ตัวนี้นะครับ จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ skill auto นะครับ ก็เมื่อ เมื่อ unit ตัวนี้โจมตีใส่ vanguard สำเร็จนะครับ ก็จะเลือก อ่ะ ก็ ก็จะเลือกหงายการ์ดนะครับ ใน damage zone ใน damage zone ของคุณนะครับ ได้หนึ่งใบนะครับ นะฮะ นะครับ skill ของตัวนี้นะครับนะฮะอ่าเมื่อ ถ้าถ้าคุณไม่มี unit นะครับที่มีชื่อชื่อว่าสเติร์มบาคูเกอร์นะครับหรือว่าบาคูเกอร์เนาะในช่อง vanguard ของคุณนะครับยู unit ตัวนี้นะครับพลังก็จะลดลงไป ห้าพัน นะครับ นะครับนะฮะ นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ เฮ้ย อย่า อย่าทำอย่างนี้ นะครับ พูดยากพูดเย็นเหลือเกินนะเมื่อกี้ <laughs> นะครับ นะฮะ นะฮะแล้วก็ให้เลกาตีไปนะครับ นะครับแล้วก็ให้ vanguard ตีไปนะครับก็จะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะได้ heal trigger นะครับ นะฮะ <laughs> ได้ draw trigger เนาะนะครับก็อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มัน มันจะ ไม่มาจริงๆเหรอ ไอเนี้ยนะ ไอบาบา บาเพนเซอร์เนี่ย <laughs> นะครับ ถ้าสมมติมันไม่มาเดี๋ยวผมจะบอก skill ให้ฟังเลยนะครับนะฮะอีก skill หนึ่งนะครับของของของบาร์เพนเซอร์นะครับก็คือนะครับเลือกเลือกทิ้งการ์ดนะครับเอ่อ can unit Nova Pepper เนาะนะครับ นะฮะเกรดสามของเรานะครับบนมือนะครับ แล้วก็ แล้วก็เลือก เลือกการ์ดนะครับที่มีคำว่าอ่า บาคูเกอร์นะครับนะฮะอ่าสเติร์นบาคูเกอร์เนาะนะครับขึ้นมือของเรานะครับหนึ่งใบนะครับคือความสามารถพิเศษเนี้ยนะครับต้องต้องเป็น rear guard อ่าต้องเป็น rear guard เท่านั้นนะครับหรือว่า vanguard เนาะนะครับ พูดผิด <laughs> พูดผิดพูดถูกนะ <laughs> นะครับก็ ผม อยากจะบอกว่าผมเพิ่งตื่นนะครับนะฮะตื่นขึ้นมาก็ทำคลิปเลยนะครับนะฮะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้านะครับก็เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับนะฮะที่ที่ผมต้องไปทำงานนะครับนะฮะซึ่งเมื่อวานผมก็ไปทำงานสายนะครับนะฮะเกือบโดนด่า <laughs> นะครับถามว่าทำไมพี่พี่พี่ถึงไปทำทำงานสายนะครับเพราะว่า หลังจากที่ผมรีวิวอันนี้เสร็จนะครับผมมานอนนอนต่อนะครับนอนนอนต่อไปประมาณสิบสิบนาที ไอ้นอนต่อไปประมาณยี่สิบนาทีตื่นตื่นขึ้นมาปุ๊บอ้าว หกโมงสิบแล้ว <laughs> นะครับนะฮะ เดี๋ยวไลฟ์เป็นสเติร์นบาคูเกอร์นะฮะ สเติร์นบาคูเกอร์นะฮะ อ่ะฮะ <coughs> อ่าเดี๋ยวผมบอก skill ของสเติร์นบาคูเกอร์ก่อนนะฮะ นะฮะ skill ของสเติร์นบาคูเกอร์ฮะถ้าถ้าคุณมี unit ที่มีชื่อว่าบาคูเกอร์นะครับในชื่ออ่าในใน soul ของเรานะครับ unit ตัวนี้นะครับก็จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน นะครับนะฮะอีก skill หนึ่งเดี๋ยวผมบอกนะนะครับ อีกเค นะครับ ก็เดี๋ยวให้ โอเคนะครับ battle นะครับ เดี๋ยวให้อันนี้ โอเค เรียกาทาทะเค Vanguard attack <laughs> นะฮะ ก็วันนี้ผมก็ โอ้โหยูดิเกอร์ ตีข้ามไหม คาโมย <laughs> ตีเข้าใช่ไหม <laughs> นะครับ เดี๋ยวเอา vanguard ตีไปก่อนนะฮะ หมื่นเก้าเนาะนะครับ ต้องได้ trigger หนึ่งใบนะจ๊ะ คาโมยจ๋า อือสเติร์นบาวอาสเติร์นบาคูเกอร์มานะฮะ เดี๋ยวเพิ่มพลังให้กับ vanguard ก่อนนะฮะ อ่ะ นะครับ อีก skill หนึ่งนะครับ ความสามารถพิเศษเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมบอก บอก บอก บอกตอนที่มันใช้ skill เลยก็ได้นะครับนะฮะ อ่ะ skill เดอะฮันโตนะครับ ก็ skill ของสเติร์นบาคูเกอร์นะครับ ก็ทำการ counter blast สองใบนะครับ แล้วก็เลือกทิ้งการ์ดนะครับ clan โนวาเพปเปอร์ของเรานะครับสองใบบนมือของเราเนาะ แล้วก็ เมื่อเมื่อเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สำเร็จนะครับ ก็สามารถจ่าย cost นะครับ ถ้าจ่าย cost นะครับ stand unit ตัวนี้นะครับ กับกับ unit นะครับ ที่อยู่ในแถวหลังนะครับ ในแนวตั้งของเรานะครับ นะฮะ แล้วก็ และและ unit ที่ที่สูญเสีย twin drive นะครับ อ่า คือคือคือเรา เราเราจะเช็คนะครับ ได้แค่ใบเดียวนะนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งตัวนี้ลงไปนะฮะ stand เออ นี่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ draw card นะครับหนึ่งใบเนาะนะครับ แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้สเติร์นบาคูเกอร์นะครับโจมตีนะครับ จะได้ trigger ไหมคำถามได้ว่ะ <laughs> นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ clan แรกนะครับนะฮะ ก็จบไปอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> นะฮะ ขออภัยนะฮะ พอดีผมมีไอ้นี่ น้ำมูกนะครับ ก็ <laughs> จบกันไปอย่างรวดเร็วนะครับนะครับสำหรับ clan และอ่าสำหรับ deck ของคามุยนะครับนะฮะก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังนิดนึงครับ ถ้าสมมติอ่าบาวอ่าถ้าสมมติอ่าไอ้นี่ไม่ขึ้นมือนะครับไอ้บาวเพนเซอร์ไม่ขึ้นมือเรานะครับก็ก็ถือว่าจบนะครับนะฮะก็ก็เหมือน deck ของพี่คายครับนะฮะถ้าถ้าสมมติตัวนู้นตัวนี้ไม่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 ขึ้นมือใช่ไหมนะครับ มันก็จะทำให้เราเล่นเล่นยากลำบากนิดหนึ่งนะครับนะฮะก็ก็เป็น deck ที่เออแบบ combo นิดหนึ่งเนาะนะครับนะฮะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ไอ จี กันก่อนเลยดีกว่าครับ let's go นะฮะก็ นะฮะก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อนสตาร์ทนะจ๊ะ เห็น เห็นตัว น่ารักไม่ได้เลยนะผมนะ <laughs> นะฮะก็อยู่ที่ clan อาจินะครับก็ clan อาจินะครับก็ deck ดิใช่ไหมนะครับ deck นี้นะครับก็ก็ ทับเอ้ย ใช่ป่าวะ ใช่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 นะครับลืมลืมนะครับ <laughs> ลืมเลยเลยนะครับโซเซเบอร์มันมาจากไหนวะนะครับนะฮะก็ skill ของตัวนี้นะครับก็เปิดการ์ดห้าใบบนสุดของ deck นะครับเลือกหาการ์ดนะครับที่มี แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังนะครับ <laughs> นะฮะ อย่าเพิ่งจบนะอ่ะนะครับ skill ของตัวนี้นะครับก็เมื่อเมื่อเริ่มต้น turn เนาะนะครับในใน end phase ของเรานะครับก็ค้นดูการ์ดห้าใบบนสุดของกองการ์ดของคุณนะครับค้นหาการ์ดคำว่า King of Q นะครับหรือว่าการ์ดตัวนี้นะครับนั่นเองเนาะนะครับจาก จากจากที่ดูนั้นนะครับไม่เกินหนึ่งใบนะครับแล้วก็ทำการทับ ride นะครับ นะฮะแล้วก็นำการ์ดที่เหลือนะครับไว้เรียงเรียงไว้ใต้กองการ์ดเนาะนะครับถ้าคุณ ride ด้วยความสามารถพิเศษนี้ไม่ได้นะครับก็ก็ ก็จะสามารถ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็ก็เหมือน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 แคนแคนของมิสกินะครับนะฮะก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมคอบารอนลงมาก่อนนะฮะเพราะว่า มันจะทำให้เราไอ้นี่นะครับนะฮะก็จบ turn ไปนะครับ ตกใจนะเมื่อกี้นะครับ <laughs> ตกใจตกใจนิดหนึ่งนะครับ มันขึ้น ไอ้นี่มาเอาเฟดอะ <laughs> ตกใจจริงๆนะ <laughs> นะครับ ถามว่าทำทำไมพี่ถึงถึงตกใจเหรออ๋อเพราะว่าผม ไม่ได้เล่นไอ้นี่ มานานแล้วไงปัญหา <laughs> นะครับ หมายที่สองโอเคนะครับ โซเซเบอร์ดากอนนะครับอันนี้ก็เอาเฟสนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ เอาเฟสใช่ไหม นะครับอ่ะนะครับก็สกิลเดอะฮันโตนะครับก็เช็คการ์ดห้าใบบนสุดใน deck เหมือนเดิมนะครับค้นหาการ์ดนะครับนะฮะที่มีคำว่าอ่า King of Tank นะครับอ่า Tank Grand <laughs> นะครับ นะฮะคือผมอยากจะบอกว่าผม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 อ่านชื่อชื่อชื่อมันไม่ออกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ นะฮะก็ skill ของตัวนี้นะครับก็ก็เหมือนเดิมนะครับก็ค้นหาการ์ดอ่าดูการ์ดห้าใบบนสุดของ deck นะครับของคุณนะครับค้นหาการ์ดนี้นะครับนะฮะเพื่อทำการทับ ride นะครับผมนะครับก็ ก็เมื่อทำการ ride เนาะก็อ่ะนะครับก็เราเรามาดู skill ของตัวนี้ก่อนนะครับนะฮะ skill ของตัวนี้นะครับเมื่อ เมื่อการ์ดนะครับที่มีชื่อว่า King of God นะครับ King King of ตัวนี้แหละนะครับนะฮะ ride ride ทับ unit ตัวนี้อ่า ride ride ทับ unit เนาะนะครับคุณสามารถทำการ soul charge นะครับได้ทั้งหมดสองใบนะครับแต่ว่าในนี้อ่าสองใบไหมวะอ๋อ มันต้องเป็นเกรดสามก่อนผมลืมนะครับนะฮะ ไป ไปอ่าน skill ผิดงานปัญหา <laughs> นะครับทำการ soul charge หนึ่งใบนะครับพอนะครับไม่ใช่สองใบนะครับ ใจเย็นนะครับ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวนี้ลงมาก่อนนะนะครับ เดี๋ยวนะ มันจะตีเข้ายังไงวะเออลืมวะนะครับ คือผมอะต้อง ต้อง call เกรดสองมามาตรงนี้นะครับนะฮะ จริงจังไหม ถ้าสมมุติจริงจังเดี๋ยวผมก็จะออกไปเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่าอ่าจริงจริงจริงจังนะฮะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วนะครับนะฮะก็ battle นะครับเดี๋ยวให้ rear guard ตัวนี้ตีก่อนนะครับนะฮะ แมวร้องนะครับท่านผู้ชมมา ช่างมันนะฮะ <laughs> แมวร้องแมวร้อง นะครับ นะครับเดี๋ยวให้ rear guard ตีไปนะครับหมื่นห้าพอดีเนาะ vanguard เท่าไหร่หมื่นเจ็ดปะใช่ไหม หมื่นเจ็ดเนาะ นะครับ ต้องต้องได้ trigger นะ <laughs> ได้ heal trigger ใช่ไหมนะครับถ้าผมอ่ะ ได้ key ไป <laughs> นะครับอ่ะเพิ่มพลังให้กับ vanguard นะครับถ้าสมมติผมกดสุ่มไปนะครับถ้ามัน มันมันก็ จะเหมือน part แรกนะครับนะฮะตรงที่ว่า มันจะทรยศผมนะครับ <laughs> นะฮะ อ่ะนะครับ ก็ <sighs> นะครับ นะครับก็อ่าอัน อันนี้มัน มันเป็นการ spoil ไหมอ่ะคือคือผม คือผมไปดูอันนี้มาเมื่อวานครับไป ไปดู Vanguard Zero G มานะครับซึ่งเป็นเป็นภาคที่สี่นะครับแต่แต่ผม อยากอยากจะบอกว่าผมรับเสียงของ ไอจีไม่ได้นะครับนะฮะสำสำหรับ Vanguard Zero นะครับเออภาคภาคไออย่าเข้ามาไอแมวน้อย <laughs> นะครับ แมวแมวครับแมวแมวนะฮะซึ่งผมก็ไปดูนี่มาเมื่อวานนะครับไอ้ Vanguard Zero นะครับนะฮะ ไม่ใช่ Vanguard Zero ไอ้แวน Vanguard อันนี้นะครับ Vanguard แมวแมวครับแบบ แป๊บหนึ่งนะฮะ
ダメージチェック。
นะฮะก็ คือ เมื่อวานคือผมมาไปไปไปดูที่มาครับใน YouTube นะ
ダメージチェック。
เมื่อเมื่อวานผมไปดู Vanguard นี้มา Vanguard เอ่อ Vanguard Vanguard G นะครับหรือว่าแวน Vanguard ภาค G อะไรนะครับแต่แต่แต่ว่ามันเป็นภาคสี่นะครับซึ่ง เมื่อเมื่อวานคือผมมาฟังฟังเสียงของ ไอ จี ใช่ไหม
スキル発動。
ซึ่งผมผม อยากจะบอกว่าผมรับเสียง
ベリオルライト。
ไอไอจีไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> นะครับ นะฮะ
ソウルチャージ。
อ่ะนะครับก็ เดี๋ยวผมอ่านอ่าน skill ให้ฟังเนาะนะครับสำหรับ skill ของเกรดสองนะครับนะ skill ของเกรดสองนะครับนะฮะ อ่าเมื่อเมื่อเริ่มต้น turn นะครับเอ่อของของ interface เนาะนะครับดูการ์ดห้าใบบนสุดของกองการ์ดของคุณนะครับค้นหาคำว่า King of God นะครับ Speed นะครับ จาก จากที่ดูนั้นนะครับแล้วก็ทำการทับ ride นะครับถ้าถ้าสมมติมีนะถ้าถ้าสมมติไม่มีก็ตามนั้นแหละนะครับนะฮะ อ่ะ skill ของ Vanguard นะครับนะฮะถ้าถ้าคุณนะครับไม่มีการ์ดที่มีชื่อว่า King of Speed นะครับอ่า King of Thought นะครับแต่ว่า เขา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 ตัดตรงตรงตรงส่วนนี้ออกนะครับไอไอที่เออแบบไม่ ไม่มีการ์ด อะไรพวกนี้นะนะครับนะฮะ ก็เรามาดู skill ที่สองกันเลยดีกว่านะครับ skill ที่สองนะครับก็ทำการ counter blast สองใบนะครับถ้าถ้าใน soul ของคุณครับที่อ่าถ้าใน soul ของคุณนะครับมีการ์ดที่เป็น clan Royal เนาะอยู่หกใบนะครับ หรือว่ามากกว่านะครับ นั่นแหละนะครับนะฮะ อ่าฮะก็ก็ จะยู unit ตัวนี้นะครับ จะได้รับพลังนะครับ เพิ่มขึ้น สามพัน นะครับ แล้วก็ critical นะครับ เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะครับ จนจบ turn นะครับนะฮะอ่ะ counter blast นะครับสองใบนะครับนะฮะ อ่ะแล้วก็ได้รับ critical นะนะครับนะฮะแล้วก็ call คือมัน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 สามารถใช้ ใช้ใช้ได้สูงสุดเอ่อ ไม่ ไม่จำกัดนะครับ เออนะครับ ง่ายง่ายๆเลยนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผม call โซเซเบอร์ลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ของโซโซเซเบอร์ต่อนะครับ นะฮะ อ่ะนะครับ อือนะครับ แล้วก็ ไม่ไม่ต้อง call แล้วเนาะนะครับ อ่ะ Battle นะครับ เอาโซเซเบอร์ตี rear guard ไปนะฮะ แป๊บนึงนะปวดหัว <laughs> นะครับ ปวดหัว นิดนึงนะครับ ไม่ ไม่มีใส่ stand ด้วยนะครับสำหรับเด็กนี้เนาะนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับนะฮะ ก็ถามว่าพี่ครับแพท แพท pattern นะครับ เออของ ของ deck นี้มัน มันเหมือนกับใครหรอนะครับ ก็ก็เหมือน เหมือนกับของอันนี้นะของของมิสกินะครับที่ที่แบบ C ซี อี โอ นะครับนะฮะก็ก็ จันจำเพนจันเซี่ยวนะครับนะฮะจำเพนจันเซี่ยวเออจันจันเต็มดวงนะครับ อะไรพวกนี้เนาะนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ก็ส่วนส่วนของเซิร์ฟอังกฤษนะครับก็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 รอไปก่อนนะครับนะฮะก็สำหรับ clan พวกนี้นะนะครับนะครับ ก็ถามว่าพี่ครับเออมัน มันมันมีอีก clan หนึ่งไม่ใช่หรอ clan clan ของอันเนี้ยโม โมมิล่าไทแองเกอร์นะครับ หรือหรือว่าเป็น clan ของเอมี่เนาะนะครับ นะฮะก็ก็ ต้องขอบอกบอกดองนะว่าช่วงช่วงหลังๆนะครับ พูดพูดแบบติดๆขัดๆนะครับนะฮะนะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันมาก่อนนะครับนะฮะสำหรับ clan ของเอมี่เนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับนะฮะ ก็ นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับใครชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์เนาะ กดแชร์นะครับ กดกับ <gasps> กด Subscribe ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็บ๊ายบายครับผมนะ see you again ครับผม ครับ
今夜はクリスマス
นะฮะ เดี๋ยวผมพา พาไปดู clan ของแกนบูนิดหนึ่งครับ เพราะว่า ก็ อย่าง อย่างที่ผมบอกกันแหละว่าผม มี มี clan ของแกนบูไม่ครบนะครับ นะฮะ แป๊บนึงนะ <laughs> นะครับ สงสัย ต้อง ต้องเออ เออแบบหยุด หยุดงานอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากหยุดนะ <laughs> นะฮะ นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว กฎของแคนแกนบูให้ดูก่อนนะครับ ว่าการการ์ดแรเนี่ยนะครับ ซึ่ง มัน มันไปถึงไหนนะ นะครับ นะฮะ สำหรับ สำหรับแคนแกนบูนะ นะครับ นะฮะ สำหรับแคนแกนบูนะครับ ก็การ์ดแรนะครับ ก็ ก็ไป ไปถึงไอ้นี่เลยนะ นะครับ ไปถึง นี่นะครับ ซึ่งกัปตันไนมิสนี่คือมัน มันเป็นแบบ อะไรไปแล้วอ่ะ นะครับ ก็ ก็มี มีถึงการ์ด การ์ดนี้ก่อนนะครับ นะฮะ กัปตันไนมิสนี่ กัปตัน กัปตันไนมิสนี่มัน มัน อันนี้แบบว่าเกรด เกรดสองบาวาใช่ไหมนะครับ ก็ ก็มี มี มีถึงอันนี้นะ นะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ส่วนของ ส่วนของอีเวนต์นะครับ ของแกนบูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ใน ในคลิปอัปเดตเนาะนะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะ ก็ตีให้ยี่สิบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องรอข้าวนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะหลับอีกหรือไม่นะครับ ก็ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้า ถ้าสมมุติกูหลับอีกนะครับ กูก็ ก็ต้องโดนด่านะครับ จาก จากที่ทำงานนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สำหรับใครชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์เนาะ กดแชร์ครับ กด Subscribe ผมแล้วก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ see you again ครับผม
もうサンタさんにプレゼントは頼みましたか？
บ๊ายบาย